ร้านชำ 11 ตับหมูทอดอร่อยมากเลยเจ้ากะท่านแม่ กินเยอะๆนะลูกไม่ต้องกลัวข้าวหมดขุนลูกให้อ้วนเป็นสิ่งที่นางกำลังพยายามทำอยู่ เด็กทั้งสองตัวผอมมากเกินไปจะทำให้สุขภาพของพวกเขาย่ำแย่แต่ละวันนางจึงหุงข้าวเยอะเพื่อให้ทุกคนได้กินอิ่มท้องถั่วเหลืองที่ข้าทำไว้พร้อมที่จะหมักน้ำปรุงรสแล้วเจ้ากะ ท่านพี่พาลูกไปขุดต้นหอมมาปลูกก่อนนะเจ้าคะข้าหมักถั่วเหลืองไม่นานหรอกเจ้ากะ เอาเช่นนั้นก็ได้มันทำไม่ยากหรอกแค่เอาถั่วเหลืองที่โรยผงธัญพืชเอาไว้จนผงนั้นกลายเป็นสีเขียวแล้วใส่โอ่งเติมน้ำที่ละลายเกลืออีกสักหนึ่งทวยอลงไปในน้ำหนึ่งถังก็เป็นอันเรียบร้อยปิดฝาทิ้งไว้กลางแจ้ง6เดือนและคอยคนมันวันละครั้งครบ6เดือนให้เติมน้ำสะอาดอีกหนึ่งถังทิ้งไว้1คืนจากนั้นกรองเอาแต่น้ำปรุงใส่โอ่งหมักต่อไปอีก3เดือน กว่าจะได้กินน่าจะปีหน้าแต่มันก็คุ้มค่าที่จะรอ หลิงอันทำเอาไว้เยอะมากและได้2โอ่งใหญ่ๆนางน่าจะมีน้ำปรุงรสใช้ไปอีกหลายปีเมื่อมันหมักได้ที่หลังทำงานของตนเองเรียบร้อยนางก็ออกจากครัวไปพร้อมเมล็ดผักหลายชนิดคงต้องปลูกแตงกวาไว้ริมรั้วจะได้ไม่กินพื้นที่ คิดถูกจริงๆนะเจ้ากะที่เราตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้พื้นที่รอบบ้านนั้นกว้างจริงๆแล้วก็ราคาถูกมากด้วย ที่ดินในหมู่บ้านไม่ได้ราคาแพงเท่าไหร่นักหรอกน้องหญิง30เหรียญเงินสำหรับบ้านเก่าพร้อมที่ดินก็นับว่าเหมาะสมแล้ว อีก2วันจะมีชาวบ้านที่หัวหน้าหมู่บ้านไปหามาเข้าไปตัดหญ้าบนที่ดินของเราให้นะ พี่บอกเขาไว้แล้วว่าหญ้าทั้งหมดให้ขนมาไว้ที่บ้านเรา จากนั้นชาวบ้านจะขุดดินเพื่อเตรียมสำหรับเพาะปลูกที่ดินรกร้างมานานหญ้าคงเยอะ ท่านพี่ให้เขาขุดดินเอาไว้ก่อนนะเจ้ากะข้าจะทำอุปกรณ์บางอย่างเพื่อสางหญ้าพวกนั้นก่อนสิ่งนั้นคือคลาดมือเสืออุปกรณ์ทำสวนที่สามารถสางหญ้ามารวมกันได้วันพรุ่งท่านพี่ไปจัดไม้ไผ่ลำขนาดกลางมาให้ข้าหลายๆลำนะเจ้ากะข้าจะประดิษฐ์อุปกรณ์ทำสวนที่น่าอัศจรรย์ให้ท่านพี่ดูรับรองว่าผู้ใดเห็นก็ต้องอยากได้เหมือนเราแน่นอน มันคือสิ่งใดหรือ รอดูนะเจ้ากะ ตอนนี้ท่านพี่เอาเมล็ดแตงกวาไปหยอดตามหลุมก่อนเถิดเจ้ากะใส่ปุ๋ยไว้แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะเกาจ้านพยักหน้าเขารับเมล็ดผักมาเขาก็เดินไปหยอดไว้ตามหลุมที่ขุดไว้บุตรชายกับบุตรสาวหิ้วถังน้ำตามมารดน้ำบนหลุมที่เขากลบดินแล้ว ส่วนหลิงอันนั้นกำลังหว่านเมล็ดผักลงบนแปลงที่เตรียมเอาไว้ทั้งหมดแบ่งเป็นชนิดละ3แปลง เน้นปลูกหัวไชเท้ากับผักกาดขาวให้มากหน่อยที่เหลือเป็นผักใบเขียวก็คละๆกันไปอีกไม่นานหน่อไม้จะพร้อมให้เก็บนางก็จะมาดงทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดเอาไว้ให้เยอะๆต้นไผ่ที่นี่ลำใหญ่มากหน่อไม้ก็ต้องเป็นหน่อใหญ่ด้วยนางดูแล้วที่ร้านของท่านป้าหมิงจูไม่มีหน่อไม้ดงเลย นางน่าจะสามารถขายหน่อไม้ดงทั้ง3แบบได้อีกแม้แต่ช่วงฤดูหนาว อีกไม่นานท่านลุงหมิงกับบุตรชายของเขาที่ไปซื้อผักดงจากต่างเมืองก็จะกลับมาแล้ว แผงค้าขายในตลาดก็ไม่มีว่างเลยเจ้ากะท่านพี่ ข้าคิดว่าอาจต้องหยุดขายอาหารไปก่อนจนกว่าจะได้แผงขายมาท่านป้าหมิงจูจะช่วยดูให้หากมีที่ว่างสำหรับเราเมื่อไหร่ข้าคงได้ไปขายอาหารอีกครั้งแต่ไม่แน่หรอกเจ้ากะบางทีข้าอาจโชคดีได้แผงขายของมาก็เป็นได้ น้องหญิงทำผักดงส่งขายอย่างเดียวก็น่าจะพอแล้วกระมัง เอาไว้ข้าจะคุยกับท่านป้าดูนะเจ้ากะว่าจะรับซื้อผักดงของเราหรือไม่ พวกเขาเองก็ไปรับซื้อมาขายจำนวนมากเช่นกัน ข้าเกรงว่าหากรับซื้อของข้าไปอีกพวกเขาจะขายผักดงไม่ทันจนมันเน่าเสียทิ้งหมด แบบนั้นเสียดายเงินแย่ได้ยินท่านป้าบอกว่าซื้อมาหลายสิบไถทีเดียวในแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นในแผงจะเต็มไปด้วยไหผักดงไม่มีที่เหลือแล้ว หลิงอันรู้สึกกังวลอยู่บ้างแต่หากขายของในตลาดไม่ได้จริงๆนางก็คงหยุดและทำงานอยู่ที่บ้านที่ดินสามหมู่ที่สามีไปซื้อมานั้นต้องเร่งเพาะปลูกอย่างน้อยปีนี้นางก็จะได้ถั่วเหลืองถั่วเขียวมันเทศข้าวโพดแล้วก็ข้างฟางเก็บเอาไว้เป็นเสบียงทั้งปีครอบครัว4คนกับเสบียงจำนวนนี้เหลือเฟือทั้งยังอาจเหลือเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ในปีหน้าด้วย พี่ไปตักน้ำมารดแปลงผักนะน้องหญิงหลิงอันพยักหน้า นางเห็นสามีเดินไปพร้อมกับถังไม้ในมือทั้งสองข้างก็ขมวดคิ้วหันซ้ายและขวาเห็นไม้ไผ่แห้งๆอยู่ลำหนึ่งในบ้านจึงเอามาทำไม้หาบให้เขาใช้ผ้าพันตรงหลังไม้ก็ไม่เจ็บไหล่แล้ว ส่วนที่ปลายไม้ทั้งสองข้างก็เหลาออกเล็กน้อยเพื่อให้ถังน้ำเกาะเกี่ยวอยู่ได้โดยไม่หล่นเมื่อเขากลับมานางจึงยื่นให้เขา ใช้หาบน้ำกลับมาเจ้ากะ ท่านพี่จะได้ไม่ต้องหิ้วให้ปวดแขนเช่นนี้แต่อาจปวดไหล่แทน ฮ่าฮ่าฮ่า เมล็ดผักทั้งหมดถูกหว่านลงในแปลงเรียบร้อยจากนี้ก็แค่รดน้ำเช้าเย็นและรอให้มันโตเท่านั้นหลิงอันชวนสามีกับลูกทั้งสองสะพายตะกร้าขึ้นเขาไปเก็บผลผิงกัวที่สุกลงมาเก็บไว้ นางยังต้องใช้มันเพื่อทำผักดองอีกจำนวนมากเมื่อลงจากเขาก็ไปเก็บต้นหอมกับกระเทียมป่าที่ริมแม่น้ำได้มา2ตะกร้าใหญ่ถึงได้กลับไปทำผักดงที่บ้าน ชุดของเราจะได้วันไหนหรือเจ้าคะท่านพี่ อีก2วันชุดของเด็กๆน่าจะเสร็จ ส่วนของเราก็อาจต้องรออีก 3-4 วันถัดจากนั้น เร็วอยู่เหมือนกันนะเจ้ากะข้ากำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อชุดที่ตัดแล้วมาให้ทุกคนเพิ่มอีกดีหรือไม่ แต่หากรอแค่ไม่กี่วันก็ไม่เป็นไรหรอกเจ้ากะ แต่ข้าจะซื้อผ้ามาอีกแล้วท่านพี่ไปรบกวนท่านป้ามาตัดให้คนละ2ชุดนะเจ้าค่ะรวมถึงชุดฤดูหนาวของเราด้วยเพราะเราไม่ได้นำมาด้วยเลยให้ท่านป้ามาทำแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ต้องรีบร้อนเท่าไหร่นักเจ้ากะ ได้สิน้องหญิงซื้อผ้ามาได้เลยพี่จะไปพูดคุยกับท่านป้ามาเองหลิงอันเห็นชุดขาดของลูกทั้งสองแล้วรู้สึกปวดใจแม้ตอนนี้ยังไม่สามารถซื้อผ้าดีๆได้แต่ผ้าฝ้ายแบบหยาบก็ยังพอซื้อได้อยู่ชุดเก่าจะได้ทิ้งไปเสียทีขัดหูขัดตามาก วันต่อมาหลังนางเข้าไปส่งอาหารที่จวนคหบดีเจียงแล้ว นางจึงแวะซื้อผ้าฝ้ายหยาบมาหลายผืนเพราะที่ร้านกำลังลดราคาอยู่พอดีและมีสีเข้มให้เลือกด้วยนอกจากนี้ยังได้ฝ้ายมาอีกจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ทำชุดสำหรับฤดูหนาวส่วนเกาจ้านนั้นหลังตามภรรยามาส่งผักดงแล้วเขาก็ไปที่ร้านอาวุธเขาเลือกซื้อธนูและมีดสั้นที่เขาถนัดมาอย่างละชิ้นเท่านั้น ซื้อแค่นี้เองหรือเจ้าคะท่านพี่ไม่เอาหอกไปอีกสักอันเล่าเจ้ากะ พอแล้วล่ะน้องหญิงพี่ถนัดใช้อาวุธแค่2ชนิดนี้ซื้ออย่างอื่นไปก็ใช้ได้ไม่ชำนาญหรอก เช่นนั้นเรากลับกันเถิดเจ้ากะวันนี้หลิงอันไม่ได้ทำอาหารมาขายนางมีของให้ต้องนำเข้ามาในเมืองมากเกินไปจึงขนมาไม่ไหวแล้วและวันนี้นางต้องกลับไปทำคลาดมือเสือด้วยวันพรุ่งนี้จะมีชาวบ้านเขาไปตัดหญ้าบนที่ดินสามหมู่นั้นแล้ว นางจึงต้องเตรียมคลาดมือเสือเอาไว้ให้พร้อมถึงอย่างนั้นนางก็ได้แวะไปสั่งทำที่ร้านตีเหล็กมาแล้ว คนไม่เคยทำหากจะล้มเหลวก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้นางไม่คิดว่าตนเองจะเก่งไปเสียทุกอย่างหรอก หากมีเกวียนเอามาเทียมไหมน้องๆเข้าไปส่งของก็คงดีนะหรือไม่พี่ก็อาจช่วยเข้าไปส่งแทนน้องหญิงได้ หากจะซื้อเกวียนใหญ่เราไม่ซื้อรถม้าไปเลยเล่าเจ้ากะ เรามีม้าอยู่แล้วก็แค่ต้องซื้อรถมาเทียมม้าเท่านั้น นั่นสินะเราไปถามราคาดูก่อนดีหรือไม่หากไม่แพงนักเราจะซื้อเลยก็ได้เพราะมันจำเป็นต้องใช้น้องหญิงจะแบกของหนักขึ้นหลังมาทุกวันไม่ได้หรอก กว่าจะขึ้นจะลงได้นั้นลำบากมาก วันนี้พี่มาด้วยพี่ได้เห็นแล้วว่ามันไม่ง่ายเลย ก็ได้เจ้ากะทั้งสองจึงถามเจ้าของโรงรับฝากมาว่าสามารถไปซื้อรถม้าได้ที่ไหนมันอยู่อีกฟากของเมืองจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นตรงนี้เป็นตลาดค้าสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองมีทั้งม้าวัวลาและรถม้าที่ทั้งสองตามหามีหลายขนาดให้เลือกสรรซึ่งหลิงอันสนใจขนาดที่ไม่ใหญ่นักให้เพียงพอสำหรับครอบครัวของนางได้สบายๆก็พอแล้ว คันนี้เป็นขนาดเล็กสุดขอรับราคาอยู่ที่50เหรียญเงินหลิงอันถึงกับนิ่งงันเมื่อได้ยินราคาของมันทุกวันนี้นางหาเงินได้วันละไม่ถึง10เหรียญเงินเท่านั้นแต่เกาจ้านกลับบอกให้ภรรยาซื้อเลยเขาคิดว่าจะแพงกว่านี้เสียอีก เรากลับไปคิดกันดูก่อนดีหรือไม่เจ้าค่ะท่านพี่ข้าคิดว่ามันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น จำเป็นสิวันนี้เรานำผักดงเข้ามาส่งถึง4อ่างแต่ละอ่างผักดงหนัก30ชั่งน้องหญิงคิดว่าหากพี่ไม่ช่วยน้องหญิงขนเข้ามาน้องหญิงจะขนมันได้เช่นไร ทุกครั้งพี่จะช่วยขนน้องหญิงก็บอกว่าสามารถทำเองได้ทั้งที่หนักขนาดนั้นหลิวอันรับฟังความคิดเห็นของสามีแล้วก็ต้องกัดฟันซื้อมาไม่ต้องกังวลหรอก ภายหน้าเช่นไรเราก็ต้องซื้อเข้าสักวันอยู่ดี ของที่ซื้อมาวันนี้ทั้งหมดจึงถูกย้ายไปใส่รถม้าแทนเจ้าของร้านมาช่วยเทียมรถม้าเข้ากับตัวม้าให้ทั้งยังสอนวิธีปลดรถม้าออกจากตัวม้าด้วยเมื่อเรียนรู้วิธีทำจนชำนาญแล้วทั้งสองก็ขอตัวกลับโดยเกาจ้านเป็นผู้บังคับม้าและหลิงอันนั่งอยู่ในรถม้าแต่บอกเลยว่านางไม่ชินและรู้สึกวิงเวียนเป็นอย่างมากหนทางก็ใช้ว่าจะดีนั่งไปตูดก็กระทบพื้นรถม้าไป รถม้าคันเล็กแบบนี้ใช้ม้าตัวเดียวก็น่าจะได้ใช่หรือไม่เจ้าคะท่านพี่ น่าจะได้นะมันไม่ได้ใช้แรงลากเท่าไหร่นักวันพรุ่งน้องหญิงก็ลองดูเถิดหลิงอันพยักหน้านางยังสามารถเข้าไปขายอาหารได้สักระยะหนึ่งกว่าสามีกับบุตรชายของท่านป้าหมิงจูจะกลับมาคืออีก10 วันนับจากนี้พวกเขาส่งข่าวมาแล้วว่าการซื้อผักดงมีปัญหาเล็กน้อยจึงทำให้ล่าช้ามันก็เป็นเรื่องดีสำหรับหลิงอันเพราะนางจะยังสามารถหาเงินได้ หมู่บ้านเจียนซือหลังพ้นฤดูเพาะปลูกนั้นเงียบสงบเป็นอย่างมากเหล่าบุรุษในหมู่บ้านต่างเข้าไปหางานทำในเมืองเอ้อชายส่วนสตรีและเด็กก็อยู่บ้านทำงานเล็กๆน้อยๆของพวกนางไปแต่ก็ยังมีบางส่วนที่มานั่งจับกลุ่มคุยกันซึ่งก็เป็นคนที่หลิงอันเห็นหน้าเห็นตาอยู่บ่อยๆเกาจ้านไม่ได้สนใจสิ่งใดเมื่อเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเขาก็มุ่งหน้ากลับบ้านทันที ดูพวกเขาสิอพยพมาไม่นานก็ซื้อรถม้าเสียแล้ว แม้จะคันเล็กแต่ราคาคงจะแพงมากน่าดูเลยนะ ข้ารู้มาว่าเมียเก่าจ้านเข้าไปขายของที่ตลาด นางขายอาหารชิ้นละ5 เหรียญทองแดงเลยเชียวนะแต่ละครั้งนางทำไปเต็มถาดคิดดูสิว่าจะกี่สิบชิ้นแล้วก็ขายหมดทุกวันเลยด้วยเงิน5 เหรียญทองแดงคงมีแต่คนในเมืองที่ยอมจ่าย อาหารอะไรกันชิ้นละตั้ง5 เหรียญทองแดง มันอร่อยถึงขนาดยอมจ่ายเงินมากขนาดนั้นเชียวหรือ ก็ใช่นะสิ ยังมีอีกนะ นางยังทำผักดงไปขายให้กับแม่เฒ่าหมิงด้วย เห็นว่าลูกค้าถึงกับแย่งกันซื้อจนตลาดวุ่นวายไปหมด เมื่อเช้าข้าเห็นนางกับสามีนำของเข้าไปมากมายคงจะเป็นผักดงที่นางทำนั่นแหละ พวกเราก็ทำผักดงได้แต่ไม่เคยคิดจะนำไปขายเลยนะ พวกเจ้าคิดว่าหากข้านำไปขายให้แม่เฒ่าหมิงบ้างนางจะรับซื้อผักดงของข้าหรือไม่ เจ้าก็ลองดูสิเมียเกาจ้านจะทำผักดงได้อร่อยจนผู้คนแย่งกันซื้อจริงหรือ ข้าได้ยินมาเช่นนั้นแหละมีชาวบ้านในหมู่บ้านเข้าไปขายของในตลาดหลายคน พวกเขารู้เห็นมาจึงเล่าให้ข้าฟังอีกทอดหนึ่ง เรื่องจริงเป็นเช่นข้าก็ไม่รู้หรอกข้าไม่ได้เข้าไปในเมืองนานแล้ว หากพวกเจ้ามีโอกาสก็ไปสอบถามดูสิ ช่างเรื่องพวกเขาเถิดสามีพวกเจ้าได้เตรียมตัวขึ้นเขาไปล่าสัตว์หรือยังอีกเพียง2 วันเท่านั้นนะภรรยาหัวหน้าหมู่บ้านถึงกับสาหยัวด้วยความอ่อนใจสตรีพวกนี้มักมาจับกลุ่มพูดจาเสียงดังแล้วก็นินทากนอนั้นคนนี้ไปทั่วที่นั่งใต้ต้นหลานฮวาที่กำลังผลิใบเป็นสถานที่ส่วนรวมของหมู่บ้านไม่ว่าผู้ใดก็มาใช้ได้ทั้งนั้นแต่ส่วนมากก็เป็นสตรีกลุ่มนี้แหละ หลิงอันกับเกาจ้านไม่ได้รับรู้ว่าตนเองเป็นหัวข้อสนทนาของผู้อื่นเมื่อกลับถึงบ้านก็แยกย้ายกันไปทำงานหลังลูกๆชื่นชมรถม้าจนพอใจแล้วว่าเกาจ้านไปตัดไม้ไผ่มาให้ภรรยาเด็กๆตามมารดาไปเก็บผลไม้ป่าหลิงอันยังคงตามหาเห็ดหูหนูดำอย่างไม่ลดละแต่ยังไม่พบสักดอกหรือมันอาจยังไม่เกิดเพราะฝนยังไม่ตกเห็ดหลายชนิดก็ยังไม่เกิดเช่นกัน นั่นผลอะไรหรือเจ้าคะท่านแม่มันน่ากินจัง นั่นคือหยางเหมยเป็นผลไม้ที่รสชาติจะมีทั้งหวานและเปรี้ยว สีของมันติดเสื้อผ้าได้ทนทานมากหากลูกจะเก็บต้องระวังให้ดีน่าเก็บนำไปดงเหล้าจริงๆเลือกลูกที่สุกแล้วมาชิมกันเถิดลูกเอาไปดงในเหล้าไว้ให้สามีดีกว่า หวานมากเลยเจ้ากะพี่ใหญ่อร่อยมากๆเด็กทั้งสองเพลิดเพลินกับการเก็บผลไม้ป่าหลิงอันเองก็สนุกกับการเก็บมันเข้าตะกร้าเพื่อนำไปดงในเหล้าเช่นกันจนสามีมาตามนั่นแหละถึงได้พากันกลับบ้านนั่นไก่เจ้ากะท่านแม่ ตอนต่อไป ร้านชำ 12 ไก่ป่าเจ้ากะท่านพี่เกาจ้านไม่ได้เอาอาวุธที่เขาเพิ่งซื้อติดมาด้วย แต่ยังมีมีดที่เขามักพกไปไหนมาไหนได้ติดอยู่ที่เอวเสมอเขาส่งสัญญาณบอกให้ภรรยากับลูกๆเงียบเสียงไก่ตัวใหญ่กำลังก้มหน้าจิกกินอาหารบนพื้นไม่ทันระวังตัวตอนที่มีดของเกาจ้านขว้างออกไปมันเงยหน้าขึ้นมาพอดีแต่ก็ไม่ทันแล้วตายคาที่ของแท้เลยท่านพี่แม่นมากเจ้ากะ เพราะไก่มันไม่ทันระวังตัวไม่เช่นนั้นมีดของพี่คงทำสิ่งใดมันไม่ได้หรอก ไก่ป่าว่องไวมาก แต่ว่ามันใช่ไก่ป่าแน่หรือเจ้ากะคงไม่ใช่ไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงแล้วหลุดออกมาหรอกนะรีบกลับกันเถิดเจ้ากะจะให้ผู้ใดมาเห็นร่องรอยนี้ไม่ได้ดูแล้วมันน่าจะเป็นไก่ป่านั่นแหละไม่เช่นนั้นน่าจะมีฝูงไก่อยู่แถวนี้ด้วยหากเป็นไก่เลี้ยง เป็นไก่ป่าหากมันหลุดมาจริงคงมีคนออกมาตามหาแล้วล่ะ ท่านพี่ทำความสะอาดไก่ให้ข้าหน่อยนะเจ้ากะเอาเครื่องในไก่ไว้ด้วยเมื่อทั้งหมดกลับบ้านถึงบ้านหลิงอันก็รีบเข้าครัวไปต้มน้ำร้อนเพื่อใช้ลวกไก่เกาจินไปรอช่วยบิดาเพราะเขาไม่เคยทำความสะอาดไก่มาก่อนภายหน้าหากได้ไก่ป่ามาอีกเขาจะได้ช่วยบิดามารดาได้แต่หลิงอันก็ยังต้องมาช่วยสามีทำความสะอาดเครื่องในอยู่เพราะเขาทำไม่เป็น ไก่ป่าตัวใหญ่ถูกแบ่งนำไปทำอาหารหลายจานทั้งตุ๋นกับรากบัวย่างผัดกับต้นกระเทียมป่าและนึ่งสมุนไพรเป็นมื้อเที่ยงที่หรูหราพอควรทั้งยังเหลือแบ่งไว้กินมื้อเย็นด้วยหลิงอันใช้เวลาในช่วงบ่ายไปกับการลองทำคลาดมือเสือแต่ก็นั่นแหละนางไม่เคยทำจะทำสำเร็จได้เช่นไรมันก็ออกมาเป็นรูปร่างอยู่หรอกแต่นำไปใช้จริงไม่ได้สั่งเขาทำน่าดีแล้ว คือไม่สำเร็จหรือ ข้าว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดเจ้าเข้าข้าแต่ช่างเถิดเพราะข้าไปสั่งทำที่ร้านตีเหล็กแล้วช่างยืนยันว่าทำได้วันพรุ่งก่อนชาวบ้านจะขุดดินให้พวกเขาขุดหญ้าออกก่อนนะเจ้ากะข้าค่อยไปจัดการมันหลังได้คลาดมือเสือมาแล้วไปเก็บต้นหอมกับต้นกระเทียมกันเถิดเด็กๆวันนี้เรายังไม่ได้ทำผักดงสักไหลเลยนะ แม่จะไปดูด้วยว่าหน่อไม้เกิดหรือยัง เกิดแล้วล่ะกำลังเป็นหน่อเล็กๆเลยน้องหญิงจะเอามาทำสิ่งใดหรือ ทำหน่อไม้ดงเจ้ากะเช่นนั้นเราไปกันหมดเลยดีกว่าจะได้ขุดหน่อไม้กลับมาด้วยตะกร้าถูกสะพายขึ้นหลังอีกครั้งทั้งสี่มุ่งหน้าไปที่ป่าไผ่ก่อนพร้อมอุปกรณ์การขุดต้องขุดตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นหน่ออ่อนนี่แหละถึงจะอร่อย ต้นไผ่ป่านี้อบใหญ่ปล้องสั้นหน่อไม้จึงใหญ่เนื้อแน่นมากหลิงอันถูกใจสุดๆเมื่อเห็นความขาวอบของมันแบบนี้นำไปทำอาหารแบบสดๆก็อร่อยอยากกินต้มซี่โครงหมูใส่หน่อไม้เลยเห็นแบบนี้หรือไม่ก็แกงหน่อไม้น้ำข้นๆแต่ยังไม่มีใบมันเทศหรือใบย่านาง นางอาจต้องเดินหาในป่าซึ่งคิดว่าน่าจะมีแต่นางไม่ได้สังเกต ตอนนี้เก็บหน่อไม้ไปไว้ก่อนแล้วกัน ท่านพี่แบกกลับไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนนะเจ้ากะ หน่อไม้มันหน่อใหญ่ไม่กี่หัวก็เต็มตะกร้าแล้ว ข้าจะช่วยท่านพ่อแบกไปอีกตะกร้าขอรับท่านแม่ในเมื่อลูกอยากช่วยก็ไม่ขัดหลิงอันจึงอยู่ขุดหน่อไม้เองแล้วนำใส่ตะกร้าให้สามีกับลูกทั้งสองขนกลับไปมีต้นไผ่เกิดใหม่ในปีนี้เยอะมากและดูเหมือนว่าชาวบ้านจะไม่ค่อยได้มาขุดหน่อไม้ไปกินเลย นางจึงตัดต้นไผ่ที่ตายแล้วออกไปกองไว้ที่มุมหนึ่งของป่าทำแบบนี้ต้นไผ่จะได้ไม่ขึ้นแออัดกันเกินไป เจ้าขุดหน่อไม้ไปทำไมน่า มันขมมากเลยนะกินไม่อร่อยหรอกหลิงอันกระพริบตาปริบๆแต่ยังไม่ทันที่นางจะได้พูดสิ่งใดชาวบ้านที่ผ่านมาทักนางก็เดินไปเสียแล้ว หากเขาอยู่สนทนากับนางนานกว่าจะบอกวิธีกินหน่อไม้ให้อยู่หรอกแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้สนใจหน่อไม้แม้แต่น้อยช่างเถิดพวกเขาไม่กินนางจะกินเองก็ได้ของอร่อยขนาดนี้ พี่คิดว่าน่าจะพอก่อนนะน้องหญิง หากขุดมากกว่านี้คงไม่ได้ไปเก็บต้นหอมกับต้นกระเทียมแล้วล่ะ ก็ได้เจ้ากะเราไม่ได้มีไหเอาไว้ดงมากขนาดนั้นวันพรุ่งข้าต้องซื้อมาอีก ไปเก็บต้นหอมกับต้นกระเทียมกันต่อดีกว่าเจ้ากะจะได้รีบกลับไปจัดการหน่อไม้ที่บ้านข้าว่าหลังจากเก็บวันนี้แล้วเราน่าจะต้องปล่อยให้ต้นหอมกับต้นกระเทียมที่เหลือโตกว่านี้อีกหน่อยที่ทำเก็บไว้ก็น่าจะพอให้ขายไปได้จนกว่าสามีกับลูกของท่านป้าหมิงจูจะกลับมานั่นแหละเจ้าค่ะ ยังมีผักกาดน้ำที่น้องหญิงดงไว้ด้วยไม่ใช่หรือ ใช่เจ้ากะข้าว่าวันพรุ่งจะเอาดงผักกาดน้ำไปให้ท่านป้าลองขายดูด้วยเหมือนกัน ข้าลองหยิบมาชิมดูแล้วรสชาติมันกำลังกลมกล่อมทีเดียวสำหรับนางมันอร่อยกว่าต้นหอมกับต้นกระเทียมโดง เครื่องปรุงรสเข้าไปในเนื้อผักกาดได้ดีรสชาติมันจึงเข้มข้นเหมาะกับการนำไปทำน้ำแกงมาก เย็นวันนี้เรามีงานให้ทำมากจริงๆเจ้ากะท่านพี่ ไม่ใช่งานหนักอะไรหรอก เราช่วยกันไม่นานก็เสร็จแล้ว ข้ากับพี่ใหญ่ก็จะช่วยท่านพ่อท่านแม่ด้วยเจ้ากะมีลูกขยันขันแข็งเช่นนี้ผู้เป็นแม่ก็ชื่นใจ นางจึงก้มหน้าก้มตาเก็บต้นหอมกับต้นกระเทียมป่าไปให้เยอะเท่าที่มันจะมีให้เก็บส่วนต้นเล็กๆก็เอาไว้ก่อนรอให้โตกว่านี้อีกสักหน่อย เกาจ้านสามารถช่วยภรรยาทำต้นหอมกับต้นกระเทียมป่าดงได้แล้วเขาจำส่วนผสมที่ต้องใส่ปรุงรสได้แต่เมื่อทำเสร็จก็ยังต้องให้หลิงอันมาชิมอีกครั้งเด็กทั้งสองช่วยปอกเปลือกหน่อไม้ตามวิธีที่มารดาสอนหลิงอันตั้งหม้อต้มหน่อไม้ส่วนหนึ่งเพื่อทำหน่อไม้ดงพริกสดส่วนที่เหลือก็ทำหน่อไม้ดงเปรี้ยวกับดงเค็มแบ่งไว้ทำอาหารวันพรุ่งนี้ด้วย แต่คืนนั้นนางก็ได้ข่าวจากชายชราที่มักมาแต่เสียงอีกครั้งหิ่งห้อยตัวเล็กบินอยู่ในห้องนอนเล็กของคู่สามีภรรยาและทำการปลุกหลิงอันให้ตื่นมากลางดึกข่าวที่นางได้รับรู้นั้นทำนอนไม่หลับอีกเลยเพราะในหัวต้องวางแผนหลายอย่าง รุ่งเช้านางจึงตัดสินใจไม่ทำอาหารไปขายแต่ยังคงเข้าไปส่งผักโดงให้แม่เฒ่าจูเช่นเดิมผักโดงของนางยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องและเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆท่านป้าหมิงจูถึงขั้นเอ่ยปากเองว่าอยากให้นางส่งผักโดงให้ตลอด แม้สามีกับบุตรชายของนางจะซื้อผักดองมาจำนวนมากก็ตามหญิงชราทำเงินได้มากจากการขายผักดองของหลิงอัน เมื่อส่งผักดงเสร็จแล้วนางจึงไปสำรวจราคาข้าวและธัญพืชวันนี้ชาวบ้านจะไปตัดหญ้าและขุดดินไถแปลงเพาะปลูกบนที่ดินสามหมู่ของครอบครัวนางสามีของนางจึงต้องไปดูด้วยแลด้วยตนเองมีรถม้าแล้วนางขนอ่างใส่ผักดงเข้าเมืองคนเดียวได้ไม่มีปัญหานี่นางยังไม่ได้คุยกับสามีเรื่องที่ได้ข่าวมาเมื่อคืนเลยไม่รู้จะบอกเขาเช่นไรดีน่าสิ ข้าวชั่งละ40เหรียญทองแดงธัญพืชทั้งหมดชั่งละ30เหรียญทองแดง หากซื้อเยอะท่านจะลดราคาให้ข้าได้บ้างหรือไม่เจ้ากะ อย่างน้อยก็ต้อง100ชั่งขึ้นไปนะข้าถึงจะลดให้ได้หลิงอันพยักหน้าอย่างพอใจอย่างน้อยหากซื้อเยอะนางก็ยังพอได้ส่วนลดอยู่บ้าง นางจึงบอกเจ้าของร้านว่าขอกลับไปคิดก่อนว่าจะซื้อเท่าไหร่แล้ววันพรุ่งจะกลับมาซื้อแน่นอนหลิงอันกลับมาบ้านด้วยความกังวลคลาดมือเสือยังต้องใช้เวลาอีก2 วันกว่าจะเสร็จ นางคิดคิดดูแล้วหากเรื่องที่ชายชรามาเตือนเกิดขึ้นจริงๆนางควรจะรีบเร่งเพาะปลูกภายใน 5-10 วันนี้และควรปลูกแต่ธัญพืชทั้งหมดเพราะปลูกข้าวไม่ทันเป็นแน่แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงต้องซื้อข้าวกับธัญพืชเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งด้วยเผื่อเหตุไม่คาดคิด ท่านพี่เชื่อข้าหรือไม่เจ้ากะนางจับมือสามีเอาไว้แล้วจ้องเข้าไปในตาเขานี่นั่งทำใจอยู่นานเลยนะกว่าจะกล้าบอกเขาได้ไม่จำเป็นต้องหาข้ออ้างอะไรและบอกความจริงให้เขารู้ทั้งหมดเว้นเรื่องนางมาเกิดใหม่ในร่างเมียของเขานั่นนะมันอาจเชื่อได้ยาก แต่เมื่อครั้งที่เราสามารถเข้าไปหลบข้าศึกในป่าจนรอดมาได้ก็เพราะชายชราผู้นี้มาเตือนข้าเจ้าค่ะ หมายความว่าเราต้องเตรียมเสบียงเอาไว้อย่างนั้นสินะ ใช่เจ้ากะสงครามจะยังคงเยื้อไปอีกนานเป็นเรื่องแน่นอนที่เสบียงจะมีราคาสูงขึ้นมากเมื่อมันขาดแคลน แม้แต่ในเมืองหลวงตอนนี้ก็เริ่มมีการขึ้นราคาเสบียงแล้วเช่นกัน อีกไม่นานข่าวคงจะมาถึงเมืองเอ้อชาย ตอนนี้มันยังไม่ลำบากเท่าไหร่หรอกเจ้ากะเพราะยังอยู่ในช่วงฤดูเพาะปลูก แต่หากเข้าฤดูหนาวแล้วคงแย่มาก คงไม่มีเสบียงมาแจกจ่ายเช่นทุกปีที่ผ่านมาสินะ เช่นนั้นเอาตามที่น้องหญิงเห็นสมควรเลยหลิงอันพยักหน้าชายชราบอกว่าสงครามเกิดขึ้นหลายทางทำให้การนำเข้าเสบียงจากต่างแคว้นทำได้ยาก สิ่งที่ตามมาคือราคาขายที่พุ่งสูง พ่อค้าแม่ค้าในเมืองหลวงต่างรู้ปัญหาเพราะไม่สามารถนำสินค้าจากต่างแคว้นมาขายได้แล้วพวกเขาจึงเริ่มขึ้นราคากันทีละน้อยเพื่อไม่ให้ผิดสังเกตไม่ต้องพูดถึงเมืองที่อยู่ใกล้ชายแดนหรอกนะราคาข้าวชั้นเลวพุ่งไปชั่ง 3-5 เหรียญเงินแล้วชาวบ้านที่มีรายได้ต่อวันเฉลี่ยที่ 40-50 เหรียญทองแดงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อปัญหาตามมาอีกเยอะแน่ ท่านพี่ต้องเร่งสร้างห้องเก็บของเอาไว้นะเจ้ากะข้าหมายถึงห้องใต้ดิน วันพรุ่งนี้พี่จะร่วมขึ้นเขาล่าสัตว์พี่จะทำวันต่อไปนะ ได้เจ้ากะข้าจะซื้อมาเก็บไว้ในบ้านก่อนเช่นไรก็ไม่มีผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าเราซื้อสาบียองมาเต็มคันรถมาข้าต้องเร่งเพาะปลูกบนที่ดินสามหมู่ของเราให้เร็วที่สุดเจ้ากะไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องหญ้าแล้วในตอนนี้หากสามารถหว่านเมล็ดพืชได้ก็ต้องหว่านเลยหลังล่าสัตว์ท่านพี่รีบทำห้องใต้ดินเถิดนะเจ้ากะเรื่องเพาะปลูกข้าจัดการเองไม่ยากอะไรหรอกเจ้าค่ะ นางจำเป็นต้องจัดการเรื่องเสบียงก่อนแม้จะยังพอมีเงินเก็บเอาไว้บ้างแต่นางไม่อยากใช้จ่ายมากนักไม่รู้ว่าสงครามจะยืดเยื้อนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นต้องประหยัดให้มากที่สุดเสบียงคงยังไม่ปรับราคาลงง่ายๆหากได้ขึ้นแล้ว วันต่อมาหลิงอันจึงเข้าเมืองไปแต่เช้าแล้วซื้อข้าวอย่างดีกลับมา200ชั่งแป้งสาลี100ชั่งได้เท่านี้เพราะรถมาเล็กแต่นางก็ยังกลับเข้าไปซื้อมาอีก3รอบถึงพอเกาจ้านขึ้นเขาไปล่าสัตว์กับชาวบ้านผู้ชายตั้งแต่เช้ามืดส่วนที่ดิน3หมู่ของนางนั้นหญ้าถูกตัดออกไปหมดแล้วและดินก็ถูกขุดไปเกือบครึ่งแล้วเช่นกันนับว่าทำงานได้เร็วไม่น้อยเลย เหตุใดท่านแม่ถึงซื้อข้าวมามากนักเล่าขอรับ อีกไม่นานเสบียงจะราคาสูงขึ้นเพราะสงครามน่าลูก แต่พวกเจ้าอย่าไปบอกผู้ใดนะว่าแม่ตุนข้าวไว้มากขนาดนี้หากมีคนรู้มากเท่าไหร่ภายหน้าอาจมีคนมาปล้นเสบียงของเราได้แต่นางไม่ได้ไร้น้ำใจถึงขนาดจะไม่บอกผู้ใดหรอกนะ นางบอกสามีเอาไว้ว่าวันนี้ให้เขาหาโอกาสพูดคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านระหว่างล่าสัตว์ดูอย่างน้อยก็ให้เขาเตือนชาวบ้าน ส่วนผู้ใดจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่พวกเขาเถิด เราไม่บอกผู้ใดแน่ขอรับการถูกปล้นเสบียงมันเลวร้ายมากเคยมีหลายครอบครัวในหมู่บ้านเหวินปาถูกปล้นเสบียงเด็กทั้งสองพบเจอเรื่องเช่นนี้มาแล้วจึงเชื่อฟังที่มารดาพูดท่านแม่จะดงหน่อไม้อีกหรือขอรับข้าเห็นซื้อใหม่มาด้วย ใช่ลูกทำเอาไว้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะไปเถิดเราต้องไปขุดหน่อไม้มาเพิ่มอีก แต่จะไม่มีผู้ใดเฝ้าบ้านนะขอรับเกาจินเป็นกังวลเรื่องเสบียงมีเก็บไว้ในบ้านมากขนาดนี้หากมีผู้มาขโมยเล่า ข้าจะอยู่เฝ้าบ้านเองเจ้ากะพี่ใหญ่ข้าจะปอกกระเทียมไว้ให้ท่านแม่ด้วยนะเจ้ากะ เก่งมากเด็กดีแม่กับพี่ชายเจ้าจะรีบกลับมานะแม้เด็กอย่างเกาอ้ายจะช่วยสิ่งใดไม่ได้มากแต่การมีคนอยู่บ้านสักคนมันก็มีกว่าไม่มีผู้ใดอยู่ยิ่งงอในสถานการณ์เช่นนี้ควรต้องระวังไว้ให้มากหลิงอันกับเกาจินจึงไปขุดหน่อไม้กันมาอย่างรีบเร่งแล้วกลับมาทำงานอยู่ที่บ้านตลอดทั้งวันจะว่างใจก็ต่อเมื่อเสบียงถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดินเรียบร้อยแล้ว เกาจ้านประสบความสำเร็จกับการล่าสัตว์ในวันนี้มากเขากับชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันกลับมาในช่วงเย็นพวกเขาล่าหมูป่าได้2ตัวกวางตัวเมีย3ตัวไก่ป่าอีกราวๆ20ตัวเนื้อทั้งหมดหลังชำแหละแล้วถูกแบ่งอย่างเท่าเทียมหลิงอันให้บุตรชายนำตะกร้าไปใส่เนื้อหมูแต่นางไม่คิดว่าสามีจะขอหัวหมูกับเครื่องในหมูของทั้งสองตัวมาด้วย ของพวกนี้ไม่มีผู้ใดกินน่า ส่วนใหญ่พวกชาวบ้านจะเอาแต่เนื้อไปดูสิพี่ยังได้ส่วนแบ่งเนื้อหมูมาอีกมากเลยนะ ทำดีมากเจ้ากะเอาไปวางไว้หลังบ้านเลยข้าจะทำความสะอาดเอง ท่านพี่พักผ่อนเถิดไม่ต้องช่วยข้าหรอก ไม่ได้เหนื่อยอะไรช่วยน้องหญิงเสร็จค่อยไปพักผ่อนก็ได้นี่ซื้อเสบียงมาเยอะขนาดนี้เลยหรือ ข้ายังคิดว่าน้อยอยู่นะเจ้ากะ ข้าได้ส่วนลดไปเยอะเลยเจ้ากะวันพรุ่งนี้ว่าจะไปซื้อข้าวมาอีกสัก200ชั่ง ตอนต่อไป ร้านชำ13